มีเจบีพี่แจ็คสัน แล้วก็มาร์ค พักจินยอง ชเวดองแจ แล้วก็แบมแบม คิม Yugyeom
แล้วคนไหนลูกรักคะ
คิม Yugyeom ลูกรักของแม่ <laughs> ยุกยอมลูกแม่ งามแท้พ่อคุณอย่างเงี้ย <laughs> พูดได้คำเดียวว่าชอบ <laughs> ดูปากนัชชานะ ชอบชอบชอบ <laughs> เฮ้ย
แล้วสมัยก่อนคุณยายฟังเพลงเกาหลีแบบนี้ด้วยเหรอคะ
ไม่เคยฟัง ฟังแต่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ด <laughs> ลูกมาเปิดให้ฟังก็ฟัง เพลงก็เพราะก็เลยอ่ะดูไปเรื่อยๆแล้วลูกเขาเปิดไอ้นี่ให้ดูเรียวเลตี้เนี่ยเรียกไม่ค่อยจะถูก <laughs> เปิดเรียวเลตี้ให้ดูก็เลยว่าเออน่ารักดีเขารักกันดีไงเราก็เลยชอบความที่ว่าเป็นครอบครัวรักกันอะไรอย่างเงี้ย อย่างหนูถ้าหนูห่วงครอบครัวรักครอบครัวนะยายจะชอบเลยเนี่ยคนคนนี้ชอบก็เซเว่นอ่ะเขามารวมกันอ่ะเขาก็ดูแลกันต่างชาติต่างภาษากันนะทีแรกอ่ะดูอ่ะมันหน้ามันคล้ายๆกันหมดเหมือนกันหมดตอนนี้เราก็ค่อยๆดูแล้วก็แยกต้องจดเลยว่าคนนี้ชื่ออะไรคนนั้นชื่ออะไร
แล้วมีเพลงอะไรของ GOT7 ที่ชอบบ้างคะ
จะให้บอกชื่อใช่ไหม Hard Carry Just Like แล้วก็ Do It
ร้องได้สักเพลงไหมคะ
กัดซัมเบย <laughs> เองอย่างเงี้ยร้องมั่วๆทีละกัดซัมเบยชอบร้องอย่างเงี้ยอาชีพเวอร์
แล้วกิจกรรมของคุณแม่เวลาที่เราแอบดูในกล้องประจำเลยคืออะไรคะ
เปิดดู GOT7 เต้นผ้าไม่ค่อยได้เย็บหรอก
เดี๋ยวขอดูก่อน
ลูกค้ามาก็บอกกลับไปก่อนกลับไปก่อนไม่ไหวปวดหัวนู่นนี่นั่นอ้างนอนดู GOT7
ฮะ
ลูกค้ามารอผ้าแล้วครับ
รอไว้ก่อน
จังหวะดีหน่อยก็เจอตอนเต้นพอดี
มันเฮ้เฮ้ ทำอะไร มา ทำอะไรมา ใครจะเป็นไงไม่รู้ยายว่ายายฟังเพลงเนี่ยยายดูเขาเต้นเนี่ยยายชอบมากอายกล้องกันแหละบางทีลุกขึ้นมาเต้นยัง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 ถามลูกสิเปิดดูอ้าวแม่เต้นอีกแล้ว อยากเต้นได้อ่ะ
ข้างหลังทั้งหมดนี้คือได้มาจากแฟนคลับหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ซื้ออยู่ชุดหนึ่งชุดเดียวนอกนั้นเขาก็ส่งมาให้ทั้งนั้น ขอบใจมากนะจ๊ะที่อุตส่าห์ส่งของขวัญปีใหม่มาให้แม่ มีความสุขเพราะว่าเขาก็ชื่นชมเอาคุณยายขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงคุณยายน่ารักคุณยายน่ารักเราก็ใจฟูดีใจเขารักเราเนาะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มีกระเป๋าอันนี้กระเป๋าศาสนาก็เซเว่นแม่ก็ไว้ใส่ยาไปโรงพยาบาลใส่ยา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ด
อันนี้ไว้ เนี่ยไว้ใส่โทรศัพท์ได้กระเป๋าเนี่ยไว้ไปหาหมอพกเยอะแยะไปหมดยาดมยาอมยาหม่องแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ต้องเอาไปด้วยทุกครั้งแล้วเพอๆเดี๋ยวบางทีเราไปเจอด้อมเดียวกันเงี้ยเราก็นี่ไง เราก็มีอะไรเงี้ยเราจะได้ไว้อวดด้อมเดียวกัน
เออด้อม ถ้ามีคนที่แบบวัยเดียวกันกับคุณยายอย่างเงี้ยค่ะแล้วมาบอกว่าโอ๊ยอายุขนาดนี้ยังมากรี๊ดศิลปินเกาหลีคุณยายจะตอบกลับเขาว่ายังไงคะ
ชอบอ่ะตัวเองไม่ชอบตัวเองก็ไม่ต้องมาตำหนิ <laughs> สุขใครสุขมันความคิดใครความคิดมันแล้วแต่ บางทีนะยายไปคุยกับเขานะคุยเรื่องก็เซเว่นเงี้ยเขาก็ทำแบบเหมือนมึนนะไม่รู้อ่ะยายก็ไม่คุยก็คุยเรื่องอื่นไปถ้ารู้ว่าเซนส์เหมือนกันเงี้ยเราก็จะคุย
คือถามว่าสมมติว่าลูกไม่อยู่อ่ะบางคนน่ะคนแก่ก็จะต้องเศร้าต้องเครียดแต่แบบแม่ไม่มีอ่ะ แล้วไม่มี moment อย่างนั้นด้วยไม่เคยมี moment แบบนั้นเลย ก็มาชอบ GOT7 เนี่ยทำให้รู้เลยว่ามีอีกหลายกลุ่มเลยอ่ะที่ชอบ GOT7 น่ะอายุเยอะก็มีแต่แบบเขาก็ไม่ค่อยกล้าแสดงออกที่บ้านอาจจะไม่ได้ยอมรับว่าจะต้องมาชอบดาราเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
หาได้ยากนะความสุขเราทำด้วยตัวของเราเองเนี่ยไม่ต้องให้ใครมาให้เราหรอกเรามีความสุขเราก็ทำไปเลยไม่ต้องกลัวคนว่าพูดไปมันก็เหมือนเราโกหกกันนะมีความสุขมีความสุขสุขยังไงพูดซ้ำๆกันอะไรแบบเนี้ยแต่ยายมีความสุขจริงๆนะยายฟังเพลงเนี่ยยายมีความสุข